สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะเช้านี้ แม่ดาจะมาทำแกงอ่อมกระดูกหมูนะคะ ที่แม่ดาต้มไว้นี้ก็เพราะว่า แม่ดาไม่มีตู้เย็นนะคะ ซื้อมาไปเมื่อวานนี้ไปรับน้องนาเดียก็เลยซื้อกระดูกหมูมานะคะ ส่วนเนื้อหมูนั้นเอาไปย่างแล้วนะคะ ว่าจะผัดใส่ถั่วงอกเนาะเดี๋ยวซื้อมาใหม่นะคะ เมื่อคืนนี้เราก็ย่างหมูกันนะคะ เดี๋ยวเราลงสวนนะคะ หาเก็บอุปกรณ์ มาอ่อมกระดูกหมูนะคะ เราก็มาเก็บมะเขืออยู่หลังบ้านนะคะ มะเขือนะคะ เราก็จะเก็บเอาลูกอ่อนๆนะคะ หาเอาลูกแบบพอดีพอดีเนาะ นี่ลูกอ่อนๆพอดีพอดีเลยนะคะ เราก็จะเก็บ เอาผักกาดหินนะคะ สัก 2-3 ต้นเนาะ นี่ ที่มันกำลังขึ้นดอกนี่แหละสวยดี ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็ผักซี่นะคะ ผักซี่ของเราก็จะขึ้นเป็นหย่อมๆนะ เพราะว่า ความจริงน่ะมัน หว่านปุ๋ยแล้วมันตาย เพราะว่ามัน ความจริงเราต้องปรุงดินตั้งแต่เรายังไม่ลงของเรา โหผึ้งน้อยนะคะ กำลังหาน้ำหวานอยู่เนาะ ผึ้งน้อยของเรา กำลังหาน้ำหวานอยู่ในผัก ถ้าได้ยินเสียงแมลงนี้ก็จะบ่งบอกแล้วว่าถึงหน้าแล้งแล้วเนาะ ต้นหอมเราก็ไม่ต้องซื้อ ไปนั่นแหละ ที่สำคัญนะคะ ผักซี่นะคะเนาะ นี่ กระดูกหมูแล้วก็คั่วแล้วก็ ต้มแล้วนะคะ มาเราจะลงมือทำกันเลยนะคะ ทำไมถึงเอาน้ำเทใส่นะคะ เพราะว่า แม่ดาอยากได้พริก พันธุ์นี้นะคะ เอาไว้ทำพันธุ์ แม่ดาก็เลยต้องเอาน้ำใส่ เพื่อที่จะเราจะเอาแต่ น้ำเผ็ดใส่นะคะ น้ำใส่แล้วเม็ดพริกมันก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ เม็ดพริกก็จะอยู่ข้างล่าง ถางหรือว่าในแปลงเลยนะคะนี่ เราก็จะได้ต้นพริกนะคะนั่นแหละค่ะ ข้าวแช่ข้าวเบื่อเนาะ ใส่ให้น้ำมันขุ่นๆนะคะ แต่อย่าใส่เยอะ ถ้าเราใส่แป้งข้าวเหนียวมันจะไม่หอมแต่ถ้าเราใส่ข้าว อันนี้มันจะหอมนะ ไม่ว่าแกงอ่อมแกงอะไรเราต้องใส่ข้าวอันนี้ ตำไม่งั้นมันจะเป็นก้อน นี่เดือดแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ อ่อมกระดูกหมูนะคะกระดูก เราต้องต้มกระดูกให้น้ำกระดูกมันออกมันจะหวานเนาะ แต่ถ้าเป็นแกงนะแม่ดาชอบใช้กระดูก มากกว่านะ ถ้าจะให้ดีจะเป็นกระดูกซี่โครง มันจะหวานน้ำต้มกระดูกเองนะคะ วิเปิดกระปุกแล้วหอมเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเราไม่มีที่กรองนะคะไม่มีที่กรองเราก็เลยต้องเอาแต่น้ำนะคะ เอาแต่น้ำใส่ ถ้าเรามีกรองเอาตัวใส่ค่ะ โอ้หอมลงไปนะคะ ใส่มะเขือก่อนนะ เพราะผักใส่แป๊บเดียวก็สุกแล้ว ซื้อกระดูกหมูแค่20 บาทนะคะ กินกันทั้งครอบครัวเลยนะนี่ โอ้ ความหวานมันก็จะอยู่ในนี่แหละค่ะต้นผักต้นหอมนี่แหละค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ ผักลงไปนะคะ ต้นหอมไว้ใส่ที่หลังนะคะตอนเรายกออกเนาะ เราก็จะใส่ผัก ลงไปนะคะ เต็มหม้อพอดีเลยนะนี่ หวานน้ำต้มกระดูกแล้วนะเพราะว่าแม่ดา ต้มกระดูกไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเราไม่มีตู้เย็นเราต้องต้มไว้ไม่งั้น มันจะ หมูมันจะมีกลิ่น มันจะไม่สด ใส่ผักอันนี้ลงไปให้ยุบก่อนนะ แล้วค่อยผักชีกับต้นหอมกับใบแมงลักนะคะ ฟังเสียงเดือดของน้ำนะคะ เปิดฝาดูสิ โอ้โหผักยังไม่ยุบเลย โอ้โหน่ารับประทานแล้วใหญ่ อร่อยรสชาติดีมากเลยนะคะ ผักชี ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักนะคะ ไฟเราไม่ลมมันพัดเนาะลมมันพัดหนีไฟไม่ค่อยแรง ระหว่างรอนะคะ ที่เราหยอดพริกลงไปในกระถางนะคะเราก็ต้องพรวนดิน ให้มันดินมันกบหน่อยนึงนะคะ ให้ดินมันกบหน่อยนึง มันก็จะได้แตกงอก ขึ้นมาให้เราปลูกนะคะ พรวนดินก่อนนะ ที่แม่ดาหยอดเม็ดพริกไว้ในกระถางนี่แหละ เดี๋ยวเราจะปลูกเราก็เอาไปตั้งไว้เลยนะ ระหว่างรอนะคะพรวนดินให้มันก่อน ให้ดินมันกบหน่อยนึง มันจะได้งอกขึ้นมา ต้นพริก พริกที่เรา ทำแกงนั่นแหละค่ะ เราอยากได้พันธุ์มันเนาะเราอยากได้พันธุ์มัน เราก็เลยเอาน้ำล้างเอาแต่น้ำเผ็ดมันเนาะ ส่วนเม็ดพริกเราก็เอาลงในแปลงหรือว่าใน แปลงหน้าบ้านก็ได้นี่แต่ว่ามันเต็มแล้ว มันเยอะแล้วแม่ดาก็เลยไม่เอาใส่ กระถางไว้เพื่อเราจะเอาไปปลูกที่อื่น นี่เราก็จะได้ ต้นพริกด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อ ถุงละ10 บาทนะคะเรากล้าเอาก็ได้ หรือว่าเทลงไปมันก็ขึ้นแล้วนะคะพริกนะ พริกมะเขือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเอาผักใส่นะคะ ลงไปในหม้อขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนนี้แหละ ชุบ นี่ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ผักชีลงไป แล้วก็ผักอีตูนะคะ โอ้ ได้เต็มหม้อพอดีเลยเนาะ นี่ได้เต็มหม้อพอดีเลยนะคะ FC จ้า ฟังเสียงเดือด แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไป แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วแกงอ่อมกระดูกหมูนะคะ เสร็จแล้ว ปิดฝาสักนิดนึง แล้วก็ยกลงไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่น่ากินไหมคะ เปิดฝาแล้วน่ากินมากเลย แกงอ่อมกระดูกหมูนะคะ ใส่ผักรวมมิตรนะคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ